ขอนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นอบน้อมพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์สืบๆกันมา วันนี้ ก็อยากจะมาพูดจากันในเรื่อง ข่มใจ หรือปล่อยใจ เหตุวันนี้ ได้มีโอกาส นะ ได้ฟังธรรมจากหลายครูบาอาจารย์ก็ได้มีโอกาสพิจารณา สิ่งที่เป็นการใช้ชีวิตแนวทางพุทธบริษัทสี่ในพระรัตนตรัย ซึ่งจะประกอบไปด้วยการระลึกระวัง ในเรื่องของการรักษาศีล การเจริญสมาธิ แล้วก็มี ปัญญา ก็อยากจะมาพูดจากันในเรื่อง การที่รักดีปรารถนาจะเป็นคนดีนั้น ก็ต้องเรียนรู้เรื่องการข่มใจไปก่อน การควบคุมใจหรือการข่มใจนั้น จะต้องมีความตั้งมั่น ที่จะเรียนรู้เรื่อง ชีวิต เรื่องความไม่เที่ยง เรื่องสิ่งที่เกิดขึ้น ไม่สามารถที่จะยึดมั่นถือมั่น ได้ ในกระแสโลก แต่สิ่งเหล่านี้ กระแสทั่วไป ในสังคมโลกนั้น ก็เป็นเรื่องปกติของการชักนำ ผลักดันปลุกเร้า ให้เรานั้นมีความทะเยอทะยาน อยากมีอยากเป็นอยากจะแข่งขันซึ่งกันและกัน ทั่วไปในสากลโลก แต่จริงๆพวกเราชาวพุทธบริษัทสี่ในพระรัตนตรัย ก็จะมีการสร้างจิตสำนึกมาตั้งแต่อดีต พวกเราที่มีการยึดมั่นถือมั่นกันในเรื่อง หลักการใช้ชีวิต ทานการให้ ศีลมีการควบคุมระมัดระวังไม่ให้ทำร้ายตนและคนอื่น สมาธิ หมายถึงความตั้งมั่นที่เราจะกระทำความดี ละเว้นความชั่ว พร้อมทั้งมีการเจริญภาวนา ตามแนวทางแห่งพระธรรมคำสอน ก็ให้เกิดความสงบแล้วก็มีการพิจารณา ความไม่เที่ยงในตัวเราจะเป็นร่างกายจะเป็นจิตใจ จะเป็นหน้าที่การงานต่างๆซึ่งเรานั้นใช้ชีวิตร่วมกัน หน้าที่ต่างๆที่เราจะต้องมีการข่มใจเป็นเบื้องต้น การที่เราจะใช้คำว่าข่มใจนั้นความเป็นจริง มนุษย์เราปกติ ไม่ได้สั่งสม ความเพียรมาก่อนก็จะไม่สามารถที่จะเข้าถึงจิตใจตัวเองได้ เพราะเนื่องจากจิตใจตัวเราเองนั้น เป็นของเข้าถึงได้ยาก ถึงแม้ว่าเรานั้นจะเข้าใจ แต่การที่เราจะเข้าไปถึงใจตัวเองนั้น แสนยากจริงๆซึ่งเราได้ยินได้ฟังนะครูบาอาจารย์ ยุคปัจจุบันท่านก็ได้พูดจาให้พวกเรา ทำความเข้าใจกัน แต่ความเข้าใจนั้นไม่ได้หมายถึงการที่จะเข้าไปถึงจิตใจตัวเราเองได้ ฉะนั้นจึงต้องมีการข่มจิตข่มใจข่มความรู้สึกข่มการกระทำทางกายวาจาใจของเรา ให้ได้เป็นเบื้องต้น เมื่อเรามีการข่มใจแล้วก็เราก็แอบสังเกตจิตใจของเราไปด้วย มนุษย์เราถ้าเราจะตรวจสอบ กำลังใจตัวเองนั้น จำเป็นเหลือเกินที่เราจะต้องมีแนวทาง ของการที่จะได้เรียนรู้พระธรรมคำสอน ก็เป็นเรื่องการให้ทานรักษาศีล ดังกล่าวอย่างนี้ เป็นปกติสังคมโลกซึ่งจะต้องใช้ชีวิตร่วมกัน ในหน้าที่ต่างๆสังคมที่เราได้ยินได้ฟังกันมาเนิ่นนานก็มีหลากหลายความรู้สึก ที่ออกมาจะเป็นทางคำพูดจะเป็นทางความรู้สึกต่างๆเหล่านี้ก็ทำให้เราได้มีโอกาสทบทวนน้อมสิ่งที่ผ่านมาแล้ว เพื่อจะทำการเรียนรู้แนวทางพระธรรมคำสอน ในพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านสั่งให้เราเรียนรู้แล้วก็น้อมหาตัวเราเอง การน้อมหาตัวเราเองนั้นก็หาเหตุต่างๆที่เกิดขึ้นกับกายกับใจตัวเราเอง แล้วก็มีการควบคุมมีการระลึกระวัง นะพฤติกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นในใจของเราตามความเป็นจริงกัน ความจริงมนุษย์เรา ถ้าหากว่าปกติสมบูรณ์ดีก็จะมีความยั้งคิดมีการคิดการนึกการกระทำต่างๆใช้ชีวิตร่วมกันในสังคมนี้ ก็แนวทางพุทธบริษัทสี่ก็จะมีหน้าที่แตกต่างกัน แต่ในหน้าที่นั้นก็จะประกอบไปด้วยเส้นทางเดียวกันก็คือเรื่องการรักษาศีล การเจริญ สมาธิภาวนา พร้อมทั้งเจริญสติปัฏฐานควบคู่กันไป เหล่านี้นะจะเห็นว่าเราทั้งหลายที่เรียนรู้ ประพฤติปฏิบัติ ฝึกฝนอบรมกายวาจาใจของเรา จะเป็นอดีตสู่ปัจจุบันจะเป็นรูปแบบอย่างหนึ่งอย่างใดก็ตาม ล้วนแล้วแต่จะต้องมีการเรียนรู้เรื่องตัวเราเอง ซึ่งเป็นไปตามความเป็นจริงกัน จำเป็นเหลือเกินที่จะต้องหยิบขึ้นมาพูดจากันในเรื่อง เรียนรู้เรื่องตัวเราเอง สิ่งที่เกิดขึ้นในใจสิ่งที่เกิดขึ้นกระทบกระทั่งนั้น เป็นวาระของสังคมที่เกิดขึ้นมาเนิ่นนาน ตั้งแต่อดีต ก็มีเรื่องความโกรธความโลภความหลงซึ่งหมายถึงการเบียดเบียนซึ่งกันและกัน การเบียดเบียนกันนั้นก็เป็นเรื่องปกติ ไม่ได้ผิดปกติอะไร แต่สิ่งที่เบียดเบียนนั้นถ้าหากว่าเราทั้งหลายชาวพุทธบริษัทสี่ มีการควบคุมพฤติกรรมของเรา การอ่อนน้อมต่างๆ ความระลึกกตัญญูในอดีตนั้นก็จะมีอุบาย ให้พวกเราทั้งหลายนั้น มีความคุ้นเคย มีการ รับรู้จากสิ่งที่เป็น บรรพบุรุษเราทั้งหลาย ที่ท่านแสดงบทบาททั้งมิจฉาทิฏฐิและสัมมาทิฏฐิให้เราได้รู้ได้เห็น ได้ปรากฏกัน เมื่อเรารู้เราเห็นนั้นเราก็จะนำมาสู่การพิจารณาด้วย ขณะที่เรามีการพิจารณานั้น เราก็ยังไม่สามารถที่จะเข้าถึงกระแสแห่ง จิตใจตัวเราเองเหมือนกัน แต่ก็มีความสำคัญและก็จำเป็นที่เราจะต้องแอบระลึกแอบสังเกต แอบดูกายวาจาใจของเรา การใช้คำพูดการใช้การกระทำของเรา พร้อมทั้งสิ่งที่เกิดขึ้นในใจ เป็นไปในฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดก็ดี ในใจของเราเกิดขึ้น อย่างว่องไวเกิดขึ้นเร็วมาก จนเรานั้นไม่สามารถจะจับต้อง และก็สัมผัสได้ทัน การที่เราจะต้องติดตามจนกระทั่งเข้าไปคุ้นเคย และเข้าไปจับต้องได้ทันเหตุการณ์นั้น เราก็จะต้องมีการควบคุมบังคับไม่ให้สู่การกระทำตัวหยาบๆออกมา หมายถึงใจเกิดความโกรธ เราก็จะควบคุมนะไม่ให้ แสดงออกมาทางวาจา แสดงออกมาทางกายของเรา เป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่งที่เราจะต้องสมาทานศีล แล้วก็ตรวจสอบศีลของเราไม่ให้เกิดความสำเร็จในเรื่อง อาการที่เกิดขึ้นในใจของเราซึ่งเกิดขึ้นแล้ว เรานั้นไม่สามารถที่จะหยั่งถึงและเข้าถึงกระแสแห่งใจของเรา มีภาวะการเกิดขึ้นอย่างไร พวกเราทั้งหลายที่มีการ สนใจมีการเรียนรู้ตามตำนาน ชีวิตก็จะมีการ แอบคิดแอบนึกแอบสังเกต ว่าทำไมสิ่งที่เรากำลังเรียนรู้นั้น ยังมีข้อสงสัยกันอยู่ การสงสัยก็ไม่ได้หมายถึงว่าจะผิดปกติอะไร เพราะการสงสัยเป็นเรื่องการพัฒนาการ จึงมีเหตุผลถามไถ่สิ่งที่เกิดขึ้น สิ่งที่ได้ยินได้เห็น ได้ปรากฏมาตั้งแต่อดีต แล้วก็ถึงปัจจุบันการของเรา สิ่งเหล่านี้ก็ไม่น่าเป็นห่วง เพราะเหตุว่าเราทั้งหลายเรียนรู้กันก็จะมีพฤติกรรม เริ่มจากการควบคุมกายวาจาใจ แล้วก็เข้าถึงการ เป็นอิสระทางใจทางวาจา ทางการกระทำของเรา เมื่อเราฝึกฝนการควบคุมพร้อมทั้งมีการพิจารณาต่างๆในเรื่อง กายวาจาใจนั้น ก็ทำให้เห็นความเปลี่ยนแปลงของเรา วาระที่มีสภาวะของจริตวิสัยแต่ละบุคคล ก็จะหยิบเรื่องหนึ่งเรื่องใดนำมากระทำให้ประจักษ์แจ้งถึงความรู้สึกอันแท้จริงในใจ ซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงไปหรือไม่ สิ่งที่เรากระทำโดยธรรมชาตินั้นเป็นสิ่งที่เราจะต้องหยิบ ตามแนวทางของครูบาอาจารย์ของเรา ต่างๆแต่การภาวนาหรือการรู้สิ่งที่ปรากฏขึ้นตามความเป็นจริงนั้น ก็เป็นหลักหรือเป็นแนวทางด้วยความถนัด ของแต่ละบุคคล แต่แนวทางใหญ่ๆก็จะมีอยู่สองแนวทางด้วยกัน เท่าที่เราทั้งหลายมีโอกาสน้อม นะดูเนี่ยก็จะมีเรื่อง อุบายให้เรานั้นมีความสงบ มีการภาวนาแล้วก็มีการเจริญสติ ควบคู่กันนะ เหล่านี้ก็ทำให้เราได้เห็นว่าเราได้ยินได้ฟัง ครูบาอาจารย์ต่างๆซึ่งท่านเรียนรู้ และท่านก็นำมาขยายความให้พวกเรานั้นได้ยินได้ฟังกัน แล้วก็ทดสอบแนวทางของเรา เรามีความเจริญเข้าถึงกายวาจาใจของเรา อย่างไรบ้าง ถ้าหากว่าเรายังต้องหลบต้องหลีก ต้องพยายามปฏิเสธสิ่งที่เกิดขึ้นจริงในหน้าที่ของเรานั้น เรามีเหตุมีผลประการใด ที่เราจะต้องมีการควบคุม มีก็เรียกว่ามีการพิจารณาเหตุต่างๆ การที่เรามีโอกาสพิจารณาเหตุนั้นก็หมายถึงเราไต่ตองทบทวนสัจธรรมของชีวิต เรากำลังพัฒนาเรื่อง การพ้นทุกข์ในพระธรรมคำสอนก็เรื่องอริยสัจสี่นั้น ก็ปริศนาเนี่ยนะเราต้องหยิบขึ้นมาทุกข์นั้นเกิดจากกายวาจาใจของเรา แล้วอาการที่เกิดขึ้นนั้นเป็นไปตามความเป็นจริงนั้น เราจะมีสติยับยั้งควบคุมความรู้สึกที่เกิดขึ้นในใจอันแท้จริงนั้น และเราคุมวาจาคุมความรู้สึกที่จะพูด ที่จะกระทำออกมาอย่างไร เราก็เคยได้ยินด้วยเราก็เคยเห็นอาการที่บุคคลที่มีความโกรธ แล้ว มีอาการออกมีเลือดลมฉีดฝาดเต็มหน้าเต็มตัว แต่ท่านก็ยังหยุดยั้งควบคุมหลีกเลี่ยง ป้องกันไม่ให้มีการรบกวนเข้าไปถึงการกระทำของตัวเองได้ นั่นหมายถึงการข่มการควบคุมการระลึกระวัง ไม่ให้ผิดต่อศีลคือไม่ทำร้ายตนเองและก็ผู้อื่นนั้น อันนี้เป็นแนวทางนะเพื่อจะเข้าถึงความเป็นจริงในใจของเรา ความจริงถ้าเราดูให้ดีๆและถ้าเข้าถึงก็จะเห็นสภาวะใจของเรา มีการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เป็นปกติ การดูความไม่เที่ยงที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนั้น ความจริงแล้วการเกิดขึ้นมีการ ตั้งอยู่มีการดับไปมี แต่ความเป็นจริงก็จะมีต่อจากการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป จะเห็นว่าสติสัมปชัญญะของเราสามารถ เห็นความรู้สึกเกิดขึ้นจริงอย่างนี้ เราก็จะเห็นต่อไปอีกในเรื่องการปรุงแต่งก็คือการควบคุม ไม่ให้เกิดการปรามาสล่วงเกินผู้หนึ่งผู้ใด ก็เป็นสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งเหมือนกันในการที่เราจะฝึกให้สติของเรา นั้นอยู่กับตัวเราเอง เมื่อเรามีการควบคุมนะก็หมายถึงเราฝึกสติปัฏฐานนั่นเอง แต่การประจักษ์แจ้งนั้นเราต้องเห็นสภาวะเป็นเบื้องต้นของเรา ในเรื่องจิตใจเกิดเป็นทุกข์เกิดทุกข์และไม่เที่ยงเปลี่ยนแปลงไปสู่การปรุงแต่ง ประคับประคองไม่ให้ทะลุทะลวง ไปสู่การจาบจ้วงล่วงเกินต่อไป สิ่งเหล่านี้มันต้องเรียนรู้นะตามแนวทางภาวนาก็ดี หรือจะเป็นเรื่องเจริญสติปัฏฐานก็ดี จะเป็นแนวทางหนึ่งทางใดก็ตามเราก็จะพิจารณาเหตุต่างๆในสภาพจิตใจเปลี่ยนแปลง ความเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนั้นบรรเทาตัวอ่อนตัวลงไป จนถึงที่สุดนั้น จิตใจก็จะไม่เกิดขึ้นจากสิ่งที่เห็นสิ่งที่ได้ยิน สิ่งที่ปรากฏซึ่งหน้าของเรา ถ้าหากว่าจิตใจของเรา มีกระแสแห่งการไม่เกิดขึ้นในใจ ก็แสดงว่าเรานั้น มีการ ยอมรับความเป็นจริงว่าทุกอย่างไม่เที่ยงจริงๆในจิตในใจของเราด้วย แต่เราก็อย่าประมาทว่าสิ่งนั้นเราสามารถบำบัดมันได้พบเจอแล้วปล่อยวางได้ แต่เราก็ต้องมีการระลึกระวังอยู่ไปเรื่อยๆนั่นถ้าหากว่าจะ แพร่พรายออกมา ใหม่ก็แสดงว่าจิตใจของเรา ยังไม่ได้เกิดการยอมรับความเป็นจริงในความไม่เที่ยงต่างๆแต่สิ่งเหล่านี้ก็ไม่ใช่หมายถึงมีความผิดประการใด เมื่อเรารู้เหตุของการเกิดขึ้นในใจจริงๆนั้น ก็แสดงถึงผลจากการมีสติขึ้น เห็นการเกิดขึ้นนั้นยังเกิดขึ้นก็แสดงว่า เรายังไม่มี การปลดปล่อยหรือการยอมรับความเป็นจริงนั่นเอง นะเพราะนั้นพวกเราทั้งหลายชาวพุทธบริษัทสี่ ซึ่งมีความเพียรกันมาตั้งแต่อดีต ก็สั่งสมไปด้วยความไม่ประมาท ก็คือการสร้างทานรักษาศีลเจริญสมาธิภาวนากัน เมื่อเรามีความเข้มแข็งจิตของเราหรือใจของเรา ก็จะเกิดเรียกจิตใจของเราก็จะเกิดเป็นเส้นเดียวเป็นทางเดียว ไม่หวั่นไหวต่อแรงกระทบกระทั่งต่างๆที่เกิดขึ้นในกระแสแห่งโลก โลกนั้นก็เป็นปกติมีความโกรธความโลภความหลงมีความริษยากัน เหล่านี้ก็จะก่อกวนเราเป็นปกติในเรื่องกิจกรรม ซึ่งเหล่านั้นทำภารกิจหน้าที่ต่างๆก็จะเกี่ยวข้องอยู่สม่ำเสมอแม้แต่เป็นภิกษุภิกษุณี หรือจะเป็นอุบาสกอุบาสิกาก็ตาม แต่ด้วยการที่กระทบกระทั่งจนเกิดความคุ้นความชินนั้น เราก็เป็นโอกาสอันดีซึ่งเราสามารถที่จะรู้จักตัวตนของเรา ว่าตัวตนของเรานั้นมีภาวะของการ สั่นไหวกับแรงกระทบกระทั่งอยู่ เมื่อมีการสั่นไหวในใจนั่นหมายถึงเราอาจเจริญขึ้น ในการที่ประพฤติปฏิบัติ คำว่าเจริญขึ้นเนี่ยเราก็จะไม่หลุดไปสู่การผิดพลาดล่วงเกินทางกายวาจาของเรา ก็อยู่ในใจอย่างเดียวแต่เราก็ยังไม่ได้ถือว่ายึดมั่นถือมั่นประการใด สิ่งที่เกิดขึ้น เมื่อเรามีสติขึ้นเราก็จะเห็นความไม่เที่ยงในใจของเรา เปลี่ยนไปสู่การปรุงแต่งนั้น จะเห็นว่าการปรุงแต่งก็เป็นเรื่องการแก้ไข แต่เหตุของการปรุงแต่งนั้นยังไม่ได้หมายถึงเราเข้าถึงกระแสแห่งพระธรรมคำสอนอันปราณีต แต่เราก็มีโอกาสที่จะได้เจอสิ่งที่เป็นพระธรรมคำสอนอันปราณีตนั้นได้ เราก็ต้องเทียบเคียง ในเหตุจากความเป็นทุกข์ก็เหตุจากใจของเรา จึงเกิดภาวะของตัวตนขึ้นในเรื่องกระทบแล้วโกรธ กระทบแล้วยินดี เกิดความพึงพอใจจนกระทั่ง ปรุงแต่งไปสู่วางแผนต่างๆมนุษย์เราชาวพุทธบริษัทสี่นะสามารถฝึกอบรมตัวเอง ให้เกิดความเข้มแข็งมั่นคง อย่างนี้มีตำนานนะสืบแต่โบราณมาก็มี จะเห็นว่าครูบาอาจารย์ยุคโบราณ ท่านใช้วาจา ใช้การกระทำของท่านสั่งสอนอบรม ชาวพุทธบริษัทสี่ตามวิถีของแต่ละบุคคล เราได้ยินได้ฟังมานานในเรื่องกำหนดสัมมาสมาธิภาวนา ในการภาวนาสิ่งที่เราจะต้องระลึกระวังเสมอก็เรื่องสติ ต้องมีควบคู่กันเรียกว่าซ้อนความรู้สึกเข้าไปดู ทางกายทางวาจาทางใจของเรา ว่ามีภาวะเกิดขึ้น หรือมีภาวะการยอมรับ ภาวะเกิดขึ้นนั่นหมายถึงเราเห็นสภาพทุกข์ของเรา แต่หากว่าเราเห็นสิ่งที่ หมดไปนั่นหมายถึงเราเห็นความจริงในใจของเรา เป็นประโยชน์ทั้งหมดทั้งปวงนะที่พวกเราได้มีโอกาส ศึกษาหาความรู้หาแนวทางต่างๆ เพื่อจะให้เรานั้นมีการพัฒนา จริงๆแล้วแนวทางเนี่ยสมถภาวนาก็คือการควบคุมบังคับนั่นเอง บังคับหรือข่มไว้ประคับประคองไว้เพื่อจะให้เป็นหนึ่งเดียว ตัดอดีตอนาคต ก็เนื่องจากการตัดก็เรื่องของการกระทำ ซึ่งยังไม่ได้ตัดจริงก็ตาม แต่เป็นเรื่องของการควบคุมแนวทางเพื่อจะยึดแนวทางแห่งคุณงามความดี โดยการไม่แตะต้องโดยการไม่ต้องได้ยิน โดยการไม่ต้องเห็น มีสร้างความสงบไว้เพื่อป้องกันภัย หรือป้องกันความทุกข์จะเข้ามาบั่นทอนจิตใจของเรา เมื่อบั่นทอนจิตใจของเรา ก็เป็นเหตุอันยิ่งใหญ่ทำให้เรานั้นคิดจะโต้ตอบ คิดจะสนองเรื่องการแก้ไขไปด้วย พวกเราทั้งหลายที่มีโอกาสมีบุญและวาสนาเนี่ยไม่เท่าเทียมกัน แต่ก็จะเห็นว่าเราสามารถพัฒนาการทางจิตใจของเรา ให้มีความเจริญ ให้มีความสมบูรณ์ยิ่งขึ้น จากตำนานที่เราต้องใช้ชีวิตกันในความไม่เที่ยงของวิถีชีวิตในการใช้ชีวิตแต่ละประจำวันนั้น เราก็จะเห็นในรูปธรรมต่างๆและสิ่งที่เกิดขึ้นในใจนั้นก็เป็นนามธรรมที่เรามีการเรียนรู้ตนเองกัน พระธรรมคำสอนก็บอกให้น้อมหากายวาจาใจตัวเอง สิ่งเหล่านี้ก็เป็นเรื่องที่เราน่าสงสัย ว่าทำไมต้องน้อมหากายวาจาใจของเรา การที่เราน้อมระลึกหากายวาจาใจนั้นก็หมายถึงเรารู้สภาวะ ร่างกายที่มีการเคลื่อนไหว จิตใจซึ่งมีภาวะการเกิดขึ้น การปรุงแต่งต่างๆ ทีนี้พวกเราถ้ามีการสมาทานด้วยความตั้งมั่น เราจะต้องมาเรียนรู้กันเรื่อยๆ เรื่องติดตามกายเคลื่อนไหวจิตใจเกิดอย่างไร กายเคลื่อนไหวในบางทีไม่ได้เคลื่อนก็จริงแต่ตาเรานั้นเป็นผู้เคลื่อนไหว จมูกเรานั้นก็เป็นผู้ที่เคลื่อนไหวสู่การรับกลิ่นต่างๆลิ้นสัมผัสอย่างนี้เขาเรียกว่าดูจากสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆกัน ปริศนาชีวิตที่เรา กำลังค้นคว้าการข่มนั้นก็หมายถึงการควบคุม ด้วยสติควบคุมด้วยพระธรรมคำสอน ก็ทำให้เราเบาบางขึ้นทยอยการเขาเรียกพยาบาทมากขึ้น เมื่อเรามีการเรียนรู้เข้าถึงตัวตนของเราในเรื่องลดละแรงพยาบาทนั้น หมายถึงเรายอมรับทุกอย่างนั้นเป็นชะตากรรมของชีวิตกัน ชะตากรรมเนี่ยเราก็รู้แต่เราก็ไม่สามารถนะที่จะทำการ แก้ไข นะให้หมดไปด้วยความนึกคิดได้ แต่เราสามารถใช้ความเพียรเข้าไปเจอไปแตะต้อง แล้วก็มีการควบคุมเอาไว้ นี่แหละครับสิ่งที่เราจะต้องขยายอธิบายความกันเรื่องข่มใจ นั่นหมายถึงเราเรียกเจริญสติ เจริญการพิจารณาอยู่กับปัจจุบันการ ก็ทำให้เราเกิดการควบคุมได้บ้างไม่ได้บ้าง แต่จะให้มีการควบคุมหรือหมดการควบคุมไป จริงๆแล้วเราต้องยอมเพื่อเรียกทุ่มเทเอาจริงเอาจัง ในเรื่องการภาวนาก็ดี ในเรื่องการเจริญสติสัมปชัญญะก็ดี พร้อมทั้งมีการระลึกข้อมูลสิ่งที่ปรากฏต่อเราซึ่งหน้า ว่าเป็นบวกเป็นลบประการใด อย่างนี้แหละครับเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่งที่จะนำมาพูดจากันวันนี้ เพราะเหตุ อันควร และจากการได้ยินได้ฟังพระธรรมคำสอน ก็ได้เหตุของความเป็นจริงว่าจริตวิสัยใคร ที่จะมีเรียนรู้ให้รู้จักตัวตนของเรา เราก็ฝึกฝนเอาไว้เพื่อความไม่ประมาทกัน มีความละอายต่อบาป การที่เราจะจ้วงล่วงเกินนั่นหมายถึงเราละอายต่อบาปนะเมื่อเราระลึกสิ่งที่ผิดพลาดประการใดไป ก็มีการขอเข้ามาลาโทษกันเป็นเรื่อง พฤติกรรมในการระลึกระวังนั่นเอง ก็พอสมควรกับเวลาก็ขอน้อมนำคุณงามความดี ในพระรัตนตรัยมีองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ บิดามารดาครูบาอาจารย์และคุณของคุณงามความดี ทั้งหมดทั้งปวงนั้นมอบหมายให้พวกเราพุทธบริษัทสี่ จงเจริญด้วยทานศีลสมาธิปัญญากันทั่วหน้า จากผู้พูดประสิทธิ์สุภศรีสวัสดีครับ